สิ่งที่คนเป็น Owner หรือว่าเป็นแอดมินของทีมนะครับควรจะรู้ก็คือ เราสามารถที่จะกำหนดสิทธิ์นะครับว่าสมาชิกในทีมนะครับสามารถจะทำอะไรหรือว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไป setting ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคนที่เป็น Owner ของทีมเนี่ยสามารถจะกำหนดสิทธิ์อะไรให้กับลูกทีมได้บ้าง ในส่วนของสมาชิกทีมนะครับตอนนี้ผม add คนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งในส่วนที่เป็น Owner คนที่สองนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น Member แล้วก็ในส่วนที่เป็น Guest ครับ ทีนี้หลังจากที่ เรา add สมาชิกเข้ามาในทีมแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะ ให้คนในในทีมเนี่ยใช้งานอะไรต่างๆนะครับ เราควรจะรู้ว่าเราสามารถที่จะ มีการ setting นะครับคือกำหนด ในส่วนของการใช้งานนะครับว่า คำสั่งอะไรที่เขาใช้ได้ อะไรที่ใช้ไม่ได้ครับ ซึ่งวิธีการทำก็คือ คนที่เป็น Owner หรือว่าเป็นแอดมินนะครับคลิกที่ สาม จุดของชื่อทีม แล้วก็มาเลือกที่คำสั่ง manage team manage team แล้วก็เลือกไปที่ตรง setting นะครับ ตรงส่วนของ setting เนี่ย ก็จะมีตัวเลือกนะครับก็คือ ในส่วนของ ข้อมูลเกี่ยวกับทีมนะครับว่าทีมเป็นทีมแบบ private นะครับหรือว่าแบบ public นะครับแล้วก็มีสมาชิกที่เป็น guest อยู่ไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี สัญลักษณ์บอกนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนเงื่อนไขก็สามารถที่จะเข้าไป edit หรือว่าไปแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเปลี่ยนไอคอนนะครับ เปลี่ยนรูปภาพของ โลโก้ Microsoft Teams ตัวนี้ได้นะครับ คือทีมที่สร้างขึ้นมาทุกทีมเนี่ยก็จะมี สัญลักษณ์เป็น ใช้ตัวอักษรเป็นตัวย่อนะครับ เป็นชื่อทีม ตรงนี้ถ้าใครมีรูปภาพอยากจะเปลี่ยนก็สามารถที่จะ change picture ได้ แล้วส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ ตัว member permission นะครับ member permission นี่คือโดยปกติแล้วเนี่ยตรงส่วนของ member permission เนี่ยจะถูกเปิดใช้งานทั้งหมดนะครับ ก็คือ ในส่วนของ member หรือว่าสมาชิกนะครับ ก็คือคนไหนที่เราให้สิทธิ์เป็น member ตรงนี้นะครับ ให้สิทธิ์เป็น member เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็คือ member ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ สร้าง channel แล้วก็อัปเดต channel ได้ครับ ตรงส่วนนี้นะครับ สร้างสร้าง channel แล้วก็อัปเดต channel ได้ แล้วก็ สร้างตัว channel ที่เป็น public แล้วก็เป็น private ได้ ตรงนี้ถ้าเราไม่อนุญาตไม่อนุญาตให้เขาสร้างนะครับ เราก็สามารถคลิก check box ออก อย่างเช่นอาจจะอนุญาตให้สร้างเป็น Channel ที่เป็น Public นะครับ Channel Public ก็คือทุกคนที่อยู่ในทีมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำงานหรือว่าใช้งานร่วมกันได้ นะครับ ส่วน Private Channel เนี่ยคือ เวลาที่สร้างมาแล้วเนี่ยจะต้องมาเลือกอีกทีหนึ่งว่าใครมีสิทธิ์เข้าไปใช้ตัว Channel นั้นได้ครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาสร้างตัว private channel ก็สามารถ check box ออกมานะครับ อันนี้ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนที่อนุญาตให้ลบ channel แล้วก็กู้คืน channel ในกรณีที่สั่งลบนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาลบนะครับ ไม่ต้องการให้เขาลบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอา check box ตรงนี้ออก แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของการเพิ่มแอปนะครับ เพิ่มแอป ก็คือ Microsoft Teams นี่ครับสามารถที่จะเรียกใช้แอปเพิ่มเติมนะครับ ตรงด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีแอปให้เลือกนะครับ จากเช่นแอป Power บี ไอ แอป Planner แอป To Do อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่ากับพวก Third Party ต่างๆครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาเพิ่มแอปเข้ามาก็สามารถที่จะปิดนะครับปิด option ตรงนี้ได้อ่าแล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของการทำเขาเรียกว่าเป็น Custom App นะครับเพิ่มหรือว่าลบตัว Custom App ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่อนุญาตก็เช่นเดียวกันครับ check box ออก แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของการเพิ่มแท็บ อัปเดตแท็บหรือว่าลบแท็บไหมนะครับ ก็คือแท็บที่อยู่ทางด้านบนตรง Channel General นะครับ หรือว่าตรง Channel อื่นๆนะครับ ตัวนี้คืออาจจะอนุญาตไหมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการสร้างแล้วก็อัปเดตหรือว่าลบตัว Connector นะครับ Connector คือเป็นการเชื่อม Microsoft Teams เข้ากับ Service อื่นๆของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า หรือว่าพวก Third Party ต่างๆครับ Connector ก็อย่างเช่น อาจจะไป Connect กับตัว Outlook Connect กับพวก OneDrive หรือว่าพวก SharePoint นะครับ อันนี้คือภาพแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ คือหมายถึงว่าปกติ Microsoft Teams เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยเราอาจจะใช้งานเฉพาะ Microsoft Teams แต่ว่าถ้าเราอยากจะไปเชื่อมต่อกับ service อื่นนะครับไปดึงเอา Database จากที่อื่นมา ไปดึงข้อมูลจากพวก Cloud Storage อื่นๆมานะครับ อันนี้คือเรียกว่าเป็น Connector นะครับตรงนี้จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้ครับ แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของการสร้างแล้วก็ลบแท็กนะครับ โดยปกติแท็กนะครับจะจะไม่ยังเอ่อจะยังไม่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือเวลาที่สร้างทีมขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงนี้ถ้าสังเกตดูนะครับที่เวลาที่ผมชี้เข้าไปที่นะชื่อของสมาชิกในทีมนะครับจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแท็กนะครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะสร้างแท็กนะครับแท็กจะมีไว้เพื่อในกรณีที่เวลาที่เราจะส่ง message ส่งข้อความถึงกับถึงเพื่อนสมาชิกในทีมนะครับ ก็คือแทนที่จะพิมพ์ชื่อทีละคนทีละคนเนี่ยเราสามารถสร้างแท็กเอาไว้แล้วก็เวลาที่จะส่ง message ถึงสมาชิกนะครับ ก็เลือกจากแท็กได้เลยครับ ตรงส่วนของแท็กก็คือสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะให้สมาชิกในทีมเนี่ยสามารถสร้างได้ไหมนะครับ หรือว่าถ้าไม่ไม่ต้องการให้คนอื่นสร้างก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเราก็เอาตัว checkbox ตรงนี้ออกนะครับ ในส่วนของตัวแท็กแล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของการอนุญาตนะครับให้สมาชิกในทีมเนี่ยลบข้อความที่มีการโพสต์หรือว่าส่งออกไปนะครับ ปกติเวลาที่เราพิมพ์ข้อความนะครับในแท็กโพสต์แล้วก็ส่งออกไปเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งลบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะให้สมาชิกในทีมเนี่ยเวลาที่ส่งข้อความออกไปแล้วเนี่ยไป delete ข้อความทิ้งนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา checkbox ตรงนี้ออกนะครับ ก็คือถ้าคุณส่งไปแล้วนะครับ ข้อความนี้จะค้างอยู่ตลอดเวลานะครับ จะไม่มีการลบทิ้งก็คือเขาไม่สามารถที่จะคือคนส่งเนี่ยไม่สามารถจะไปลบข้อความได้ครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนของอนุญาตให้สมาชิกในทีมนะครับสามารถจะแก้ไขข้อความที่ส่งไปแล้วครับอันนี้ก็จะเป็น option เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่นะครับว่าถ้าหน่วยงานไหนมีความเข้มงวดในเรื่องของการส่งข้อความนะครับในเรื่องของการสื่อสารนะครับ ก็อาจจะมีการบังคับนะครับว่าข้อความที่ส่งแล้วห้ามลบห้ามแก้ไขนะครับ อันนี้ก็พิจารณาดูนะครับว่าเราเข้าข่ายตรงนั้นไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการซีเรียสขนาดนั้นก็เปิดเปิดสิทธิ์ให้ได้นะครับในส่วนของ Member Permission ถัดจาก Member Permission นะครับก็จะเป็นส่วนของ Guest นะครับก็คือคนภายนอกนะครับในส่วนของ Guest นะครับก็จะมีตัวเลือกนะครับก็คืออนุญาตนะครับให้ส่วนส่วนของ Guest เนี่ยสามารถที่จะสร้างตัว Channel อัปเดต Channel ได้ไหมนะครับปกติแล้วเนี่ยในส่วนของ Guest ก็จะไม่อนุญาตให้สร้างนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับจะไม่อนุญาตให้ตัวคนที่เป็น Guest นะครับสร้างแล้วก็ลบ Channel นะครับอันนี้ก็จะ checkbox เอาออกปกติ Guest ก็คือสามารถจะจะแชทพูดคุยได้ปกตินะครับอัปโหลดไฟล์อะไรต่างๆได้นะครับก็คือปกติของ Guest นะครับคือเวลาที่เราติดต่อกับคนภายนอกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการแชทพูดคุยนะครับหรือว่าเป็นส่วนของการโทรคุยนะครับหรือว่าทำเป็น schedule meeting ต่างๆ มากกว่านะครับในส่วนของการทำงานนะครับถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการแชร์ไฟล์ การทำงานในลักษณะของกับข้อมูลต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะต้องไปดูสิทธิ์นะครับในเรื่องของการใช้งานร่วมกับ SharePoint ด้วยนะครับ นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลนะครับภายใน อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูในส่วนประกอบของตัว SharePoint อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของ Guest Permission นะครับแต่ปกติแล้วใน Microsoft Teams เนี่ยก็จะไม่อนุญาตให้ Guest ทำการแก้ไขนะครับในส่วนของการสร้างและก็การอัปเดตข้อมูลใน Channel ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Mention นะครับ Mention ก็คือจะเป็นการใช้เครื่องหมาย at sign นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับอาจจะเป็นชื่อของทีมชื่อของเพื่อนในทีมนะครับหรือว่าจะเป็นชื่อเป็นทุกคนในทีมนะครับอันนี้จะใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะส่งข้อความแล้วก็จะให้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนในทีมหรือว่าคนใดคนหนึ่งหรือว่าทั้งชื่อทีมตรงนี้ก็จะเป็นการอนุญาตนะครับอนุญาตให้ใช้ตัวเครื่องหมาย at sign นะครับในการ mention ถึงคนไหมนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ Team Code นะครับ Team Code เนี่ยจะเป็นส่วนที่จะใช้สำหรับ generate code ขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะจอยเข้าทีมได้นะครับปกติเวลาที่เราสร้างทีมขึ้นมาเนี่ยเราจะต้อง add คนเข้ามาในทีมนะครับแต่ว่าในบางครั้งนะครับถ้าจำนวนคนเยอะๆนะครับแล้วก็เราอยากจะสร้างทีมขึ้นมาเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้เขาจอยเข้ามาในทีมเองนะครับก็คือคนที่จะจอยเนี่ยก็สามารถที่จะเอาโค้ดตัวเนี้ยไปจอยเข้ามาในทีมนะครับวิธีการทำก็คือเราก็คลิกที่ generate นะครับพอคลิกที่ generate เนี่ยเขาจะขึ้นโค้ดขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะแชร์เป็น full screen ได้นะครับกดเป็น full screen ขึ้นโค้ดขึ้นมาโค้ดตัวนี้เราก็สามารถที่จะก๊อปส่งนะครับ copy แล้วก็ส่งให้กับคนที่จะจอยเข้ามานะครับส่วนคนที่จะจอยเข้ามาในทีมนะครับก็คือสามารถที่จะมาค้นหาชื่อทีมนะครับค้นหาชื่อทีมของเราแล้วก็กดปุ่มจอยแล้วก็มาใช้ตัวโค้ดตัวนี้ในการจอยเข้ามาในทีมของเราได้นะครับอันนี้คือในกรณีที่อาจจะมีคนจำนวนมากแล้วก็เราสร้างทีมมาแล้วเราอยากจะให้เขาจอยเข้ามาเองอันนี้คือในส่วนของ Team Code นะครับ Team Code จะใช้กับคนที่เป็นสมาชิกหรือว่าเป็นคนภายในบริษัทหรือว่าในองค์กรเดียวกันนะครับถ้าเป็น guest เนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ Fun Stuff นะครับ Fun Stuff ก็คือเป็นส่วนของการอนุญาตให้ใช้ตัวพวก GIF Animation นะครับหรือว่าพวกสติกเกอร์ไหม อันนี้ถ้าเราไม่อนุญาตนะครับ เราก็สามารถจะเอา checkbox ออกได้นะครับ ในส่วนของตัว GIF ก็คือเป็นพวกภาพเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของแท็กนะครับแท็กตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนของการใช้งานร่วมกับตัว Microsoft Shift นะครับก็คือเป็นตัวแอปที่ใช้สำหรับการทำงานแบบเข้ากะนะครับอันนี้ก็คือเป็นการอนุญาตให้ใช้ร่วมกับตัว Microsoft Shift ไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของตัว Setting นะครับในส่วนของการให้สิทธิ์นะครับว่าคนที่เป็นสมาชิกของทีม หรือว่าคนที่เป็น guest ของทีมเนี่ยสามารถที่จะใช้อะไรหรือว่าทำอะไรได้บ้างใน Microsoft Teams